เหนือ ไปว่าขอบเลย
ให้มาเดินไกลนะเนี่ย
เออ เงินเยอะเลย
ฮะฮะ
พี่ทีวิ่งไอ้น้องพี เฮ้ยพี่ที วิ่งไม่หยุดเลยลูกหนูก็เหนื่อยสิ หนูต้องหยุดวิ่งลูก เหมือนวิ่งไม่หยุดเลย พี่ทีระวังรถนะ อยู่ดีก็ยิ้ม
ใครยิ้มให้เธออ่ะ
มันเขายิ้มของเขาเองยิ้มต้นไม้
วันนี้ไอ้หวาขาวมากเลย อัญญา สวัสดีค่ะเด็กๆเพิ่งดูคลิปใน อย่าลืมดูคลิปใน YouTube นะครับ เสื้อน่ารักจังเลยอ่ะได้เวลาแล้วที่รักเสื้อน่ารัก
เสื้อของมามีเองค่ะทุกคน ถ้าอยากจะมีไว้ใส่นะคะติดตามนะคะมามีกำลังจะทำขาย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ สวยค่ะ โอ้โหนโบหอบอะไรมาเยอะเลยมาแล้วเหรอป้าสองคนอ่ะ เดี๋ยวอัญญาบายบายใครเลย
ให้พี่มันเล่น พี่เล่นให้พี่เล่นดีกว่า Bubble ชอบไหมคะ ชอบ bubble bubble ไออัญญา อ้า bubble
เล่นไหม
ไม่ได้ลูกมันต้องใช้แรงอ่ะ ตรงนี้ลมแรง ไปไหนละคนยิงไปไหนละ
อ่ะมามาพี่ช่วยยิงฮะ
นู่นคนยิงอันนี้อันนี้อันนี้มันไม่ต้องใช้ถ่านมันดีมันมันมันใช้แรง พี่เท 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 bubble bubble ไม่ใช่ มาแล้วมาแล้ว น้องพีแน่นอนวิ่งเร็วขนาดนี้
โอ้ bubble เพียบเลยไอวาเล่นไหม
ว้า วไม่จับข้างล่างสิลูก เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปทักทาย
ไปไหนไปไหน
เลยเลยไปดูซิตรงนั้นเยอะเลยว่ะ
นี่นี่นี่ แล้วน้องพี
ทางนี้ลูก
bubble ยิงยิงกดตรงนั้นมันแรงๆเร็ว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 ด้วยต้องเร็วด้วย
อ่าอ่าอ่ะโบไปยิงอ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ทีอ่ะ เออเร็วเร็วตั้งดีสิลูกตั้งตั้งเหมือนยิงปืนตั้งเหมือนยิงปืนเออ
แล้วโบมีน้ำมาไหมพี่ทีไม่ไหวแล้วพี่ต้องการน้ำ
พี่พี่เอาไม้ bubble
แล้วพี่อยากกินน้ำมีน้ำมาไหมนะโบ
มีค่ะ
เฮ้ยไปกินน้ำนะน้ำจะเอาไปกินน้ำกับน้ำโมก่อน
ตอนแรกคิดว่าจะไม่ถือน้ำมาเออเอามาแม่งหมดทั้งกระเป๋าเลยแล้วกัน ก็กินน้ำก่อน
โอ้
น้องพีอ่ะ
น้องพี
บับเบิ้ลเต็มเลย ว่ะ
You need some water?
ไออัญญากินน้ำก่อนลูกอ่ะจุ้ยจุ้ยอัญญาจุ้ย
โอ้ย how come มันเกิดขึ้น every day เลย
เล่นด้วยกันได้นะ
มีที่แยก
อ่าไหน Can you try again?
เป็นสวนใช่ไหมเดินอ้อม
ได้แล้วนี่เมื่อกี้มัน off มาแล้ว
บอกเขาว่าไอ้สวน อีกฝั่งหนึ่งอะเขารู้เขาเคยมา
เออสวนฝั่งนึงอะ
โอเคยัง
ก็มาทางซ้ายเดินตามทางมา ใช่
เขาพาออกไปโอเคโอเคโอเค
โอ้ Star Party ครับ ซึ่งเหลืออีกหนึ่งนาที ไม่คาดหวังว่าจะทำได้ แต่ถ้าเผื่อใครอยากส่งดาวมาให้ ก็ส่งมาได้นะครับ อัญญาเกาหัว
อ้าวน้องพี่ทิ้ง bubble ไปหมดแล้วจะที่ไหนมายิงล่ะลูก
อันยา
ไม่เติมให้เลยนะ
อือหือ
ทำไมน้องพี่ไม่ถามก่อนล่ะลูก
มาทางนี้ค่ะว่า
เราเนี่ย
โอ้เอลิซา
กินน้ำอีกไหม
โอ้ เอามีใหญ่แล้วมีอันใหญ่แล้ว <laughs> ทำไมอ่ะ อ่ะพี่เองเอามาถือมาพี่ทำให้ คุณหมูเล็กส่งมาพันดวงขอบคุณนะครับ
แป๊บนึง
อ่ามาค่ะ
อ่ะ
waiting waiting
อ่าวันนี้พ่อหนุ่มร่างทองเป็นผู้สาธิตการทำบับเบิ้ลอันใหญ่
มันจะเปียกอันนี้ถ้าน้องพี่
แสดงโอ้โอ้เออพ่อพ่ออ่ะทำได้จริงๆด้วย
พี่ถือเอียงมันจะเปียกพี่ต้องถืออย่างนี้ โอเคไหม
บอกแล้วมันเล่นยากอ่ะเราตัดภาพไป
ขึ้นมาแล้วก็
ดูดู
โอ๊ย
เอาแล้วดูผู้รอความหวัง เอาพี่บีมเร็วลูกดูอยู่
เอา ทำไมมันไม่ ทำไมไม่ติดอ่ะ
<laughs>
หรือว่าบับเบิ้ลมันมันหมด
อัญญาหนูพูดว่าอะไรนะคะพ่อพ่อเก่งไหมพ่อพ่อเก่งไหมคะ
มีแบบนี้ด้วยอ่ะ
เอา พ่อพ่อเร็ววัยรุ่นรอดูอยู่
เพราะทำไมมันไม่ไปเลยอ่ะ เอามาใส่เพิ่มได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
เอ้า ไม่เห็นมีเลย
อ่านี่ไงได้แล้วได้แล้วนี่ไงลูกมันเริ่มเลยอัญญาลุยอัญญาวิ่งทันไหมลูกอ่ะไม่ทัน
อ๋อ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 
ดูแลเดี๋ยวพ่อไปที่ตรงนี้
อ่ะอ่ะพ่อไปอยู่เหนือลมแล้วอัญญาพ่อพ่อไปแล้วลูก
มองเลย น้ำมาไม่มองเลย
มองสาว
มองสาว มองสาว อันนั้นเล่นยากพ่อ
อ่า
โอ้ยพ่อนี่ไหม
พ่อพ่อระหว่างที่พ่อพยายามไปอ่ะมามีมา
ฉันเอง
แต่งตัวน่ารักจังเลยเด็กๆใช่ค่ะเสื้อสวยมาก
โอ้โห โทรศัพท์พ่อร้อนเร็วมาก เดี๋ยวเอากระดาษไอ้เอาผ้ามาห่อกัน
ไอ้บัวอุ้มเลยเอาบัว
อ่ะ บ๊ายบายครับ
ส่งจูบด้วยส่งจูบด้วย
<laughs> เสื้อวันนี้นะคะของเรานะคะจาก Happy Everyday นะคะของมามีเอง <laughs> อันนี้มามีจะทำขายแต่ไม่มีของเด็กนะมีแต่ของผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่จะมีสองไซส์คือมีไซส์ที่พ่อพ่อใส่กับไซส์ที่มามีใส่ไซส์พ่อพ่อนี่อกเท่าไหร่นะบีไอ้ใหม่ แล้วก็ของมามีสี่สี่ ของพ่อพ่ออกสี่สิบแปดนะของมามีอกสี่สิบสี่
อะไรน้องพี เอาไม่ได้ แต่มันพังเพราะหนูหมดเลยเนี่ย
เราจะบอกว่าทำมาน้อยอีกแล้วเพราะว่าจริงๆก็คืออยากทำมาใส่ เองนี่แหละเป็นแก๊งแต่ว่าทำน้อยมากไม่ได้แพง
ไปไหนมา
โอ๊ยน้องพี่ไปยืนอย่าไปยืนใต้นี้สิลูกเดี๋ยวน้ำสบู่มันโดดใส่ เอาอะไรคะสวย
มามีอุ้ม
โอ้ให้มีอุ้ม
มาอีใหม่แทนแล้วกัน
ให้ไปให้อีใหม่อุ้มได้ไหม
ไม่ได้มา <laughs> เธอเธอจะมาร้องไห้อย่างนี้ไม่ได้นะ
ไปหาพี่ฟ้าก่อนไปหาพี่ฟ้าก่อน โถลูก มันมีถือกล้องอะค่ะ
พ่อพ่อก็ถือบับเบิ้ลอยู่
คุณหมูเล็กบอกรอซื้อครับ
อ่ะงั้นอันนี้เล่นอันนี้อันนี้เล่นอันนี้
เฮ้ยอัญญาอัญญาไปจิ้มบับเบิ้ลที่อยู่ที่พื้น
ที่กดปุ่มตรงนี้ค่ะ
อัญญามานี่เร็ว
เป็นหัวหน้าชนเผ่าอยู่ค่ะไม่ว่าง
ถ้าหน้าไอวาถือได้อยู่นะหน้าหน้าดุ
หน้ามันเข้มโหดมาก
ถือฉมวกเลย
อัญญาเหมือนแบบยืนงงในดง bubble อยู่
มี bubble แล้วฉันจะถ่ายรูปแล้ว
โอ้โหนี่นี่เรียกว่าดง bubble ของแท้ดูสิไออัญญาถึงกับขั้นเกาหัว เอฟไม่เคยทานเลยค่ะ คราวนี้คือน้อยกว่าทำของเสื้อทีพีอีกนะน้อยมากจริง แล้วก็ ลายนี้ก็จะมีแค่แบบล็อตนี้ล็อตเดียวทำเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะอันนี้เป็นลายแบบสั่งสั่งพิมพ์ พิเศษ เป็นลายเฉพาะของเราเอง ถ้าคือหมดปุ๊บก็คือหมดเลยรอลายใหม่ พิกัดเสื้อนะคะ Happy Everyday นะคะซึ่งเป็นของมามีเองนะคะ ตอนนี้รอของจากโรงงานอยู่นะคะเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ F กันนะคะ อุ๊ยสวยจังเลยอ่ะไม่ได้ถ่ายรูป ค่ะ ร้อนมาก ทำเสื้อแบบที่แจกที่โรงเรียนแต่เปลี่ยนเป็นชื่อเด็กๆทำขาย ทีพียังไม่ทันเลยค่ะมามีอ่ะ มามีจะบอกว่าเสื้อทำมาน้อยมากน้อยกว่าของทีพีมากๆไม่ได้จะพูดกดดันนะแต่ว่าพูดไปก่อนออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมหมดเร็วผิดปกติคือมันทำมาน้อยไม่ใช่อะไร แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้เอฟนะจ๊ะ ติดตามช่องทางมามีไว้ก่อนนะคะคือ ทำน้อยมากก็ไม่ได้แพงทำเยอะมากก็ไม่ได้แพงเดี๋ยวขายไม่หมด
เขาเรียกว่า ทำแบบพอดีพอดี limited limited edition
พอดีพอดีทำให้แบบว่า เออทำให้แบบ
ให้กินหมดได้
พอพอหายหิวแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวหิวใหม่แล้วเดี๋ยวทำใหม่
เร็วๆไม่ปูกดเร็วๆเร็ว
ให้ดูให้ดูผ้าจะบอกว่าเนื้อผ้านุ่มมากนุ่มมากๆ
ขึ้นไหม เออ
มาวาอยู่ไหน
ขากรรไกรมันจะได้ไม่ค้างเราอ่ะ นี่ใหม่เก่งไหม เกิด
ไปสิหนูเดินไปหาคนอื่นสิลูกเดินแยกมาทำไมคะอ้วน ไปไหนอัญญา อัญญา อัญญามานี่จูงมือมานี้ค่ะ จูงมือมานี่มาทางนี้ค่ะ ไปไหนลูกมาทางนี้อัญญา มานี่มานี่มานี่ไปทางนู้นไปทางนู้น
อัญญามานี่เรา
อัญญาไปหานาโบ
จุ้ยจุ้ย
ไปกินจุ้ยๆไปมันร้อน <laughs> อัญญาไปหาไปหานาโบไปกินจุ้ยๆไป
อ่ะอัญญามาจุ้ยนี่เราเนี่ย
ไปกินน้ำไปกินน้ำค่ะ
มาค่ะมาอัญญามาแล้ว วันทูที
ไปแล้ว <laughs> นาโบนาโบมาช่วยที
มามา
มามีหนีบโทรศัพท์อยู่อีกแขนหนึ่ง เดี๋ยวลูกหนูจะเดินไปไหน
ไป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 ทางนี้ไปทางนี้ไปหาพ่อพ่อไปตามพ่อพ่อกลับกลับบ้านกลับบ้านโกงไปบอกไปเรียกพ่อพ่อ บอกพ่อพ่อพ่อกลับบ้าน
เขาบอกว่าพ่อพ่อต้องยกขึ้นแล้ววิ่ง
เขาต้องยกแล้ววิ่ง
อ๋อมันแตก
วิ่งไปนู่นเลยนะ
อ๋อแตก ดูพี่ทีน้องพีไอวาอัญญาทำให้พี่หายซึมเศร้าเลยค่ะคุณพิญญานะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เออให้ใหม่ของพิเศษ
ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวไปหาหมอนะเป็นห่วงนะคะ
วิ่ง แล้วอีใหม่ก็เชื่อเลยนะ
เสื้อทีพีผ้าดีมากค่ะใส่บ่อยไม่ย้วยเลย
ว่า อุ้มอัญญาแล้ววิ่ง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 อีใหม่ก็เชื่อก็วิ่ง
ใช่
เอาแล้วหนึ่งสอง
อีใหม่ระวังหกล้มนะ
วิ่ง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 
โอ้ยหัวลูกฉันกระดกกระเดกไม่เอาเดี๋ยวคอหลุด
เขาไม่เอาอันเล็ก
ไป
โอ้โอ้โอ้
สมัยอีกว่านั่น slow motion จริงๆ
คนละอันทีลูก
ดูคนสวยนะคนสวยรวบผมนะข้างหลังแนวตรงเป้งดูหันตัดมาที่อัญญาคืออะไรอ้วนใครแกล้งหนูลูก
ไม่อันนั้นเขาทำเช้ากลางวันเย็น
อ้วนใครเป็นผู้อุปถัมภ์หนู
เดี๋ยวนิ้วล็อกกับป้าปุ๊ก
ป้าปุ๊กใช่ไหมป้าปุ๊กใช่ไหม
เขาฝึก
แล้วดู
เลย
ไอ้นี่ไง
วิธีเกาหัว
เขาเกาหัวเหมือนฉันตอนเด็กๆอ่ะ
จะได้ไม่เป็นอัมพฤกษ์พี่ปุ๊กอ่ะ
ดูท่าเกาหัวเขาดิ
ฝึกไว้ฝึกไว้ ฮะช่วง
ได้ไม่ติดเตียง
เออช่วงนี้เวลาลุกโอยโอยโอยเลยบอกให้ฝึกไว้
เรามีบับเบิ้ลหลายรูปแบบมากเลยว่ะ เฮ้ยของพี่ฟ้าก็ดูสะใจดีอะ
อัญญาไม่ไปลูกอัญญา
ทำเลยค่ะมามีรอเอฟคุณคิมนะคะ
อัญญาทางนี้
อัญญามานี่ลูก ไปไหนคะอัญญา อัญญาจูงมือมิ ทำไมมันอยากไปฝั่งนู้นหรืออยากกลับบ้าน
ไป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 
ไปไหนกลับบ้านเหรอลูก
บอกให้ไปตามพ่อไงไม่เห็นไปตามพ่อเลย
ไปตามพ่อพ่อร้อนไปบอกแบบพ่อร้อนร้อนกลับกลับ
พ่อพ่อไปไปบอกสิ พ่อไปไปเออไป ไป
ร้อนร้อนกลับกลับ
เริ่มไม่มีแรงแล้วไปร้อนเหรอคะ ร้อนเหรอลูก บอกมามีสิว่าร้อน ร้อนเหรอ
วันนี้ถือว่าอากาศไม่ร้อนนะ
เราอาจจะแค่ เล่นไงวิ่งเล่น โอ้
รอพีเสื้อ
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
รอบนี้ไม่ต้องพีนะคะสั่งปุ๊บสามสามวันได้ของเลยเพราะว่า
ใช่วิธีหรือเปล่า
มันมีรอเสื้อจากโรงงาน เอ้ยเอ้ยน้องพี่อย่าหมุนอย่างนี้ลูกเดี๋ยวโดนน้องหยุดหยุดหยุด
น้องพีน้องพีน้องพีพอแล้วพอแล้ว
ต่อดิพี่ฟ้าต่อดิ
โอ้ดูพี่ฟ้ามารับดับ
นี่ อัญญา loves to explore เอลิซาอุ๊ย่
นี
มาโบ่
นี มืออาชีพมืออาชีพนี่
บอกบอกบอกมามีสิบอกมามีกลับ่บ้าน
เป็นไง นี โอ้โหมืออาชีพมืออาชีพ
เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะวะ
เคลื่อนไหวดุจสายลม
มันเยอะ
ผิวไหวดุจสายน้ำนี่
ทำไมอ่ะทำไมมันได้อ่ะ
เดี๋ยวอีใหม่ปวดหลังแน่
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ว่า <laughs> อีใหม่นะ ระวังชนไอ้วา ไอ้วาเดินมาหามามีเลย ยังไงคะคนสวย ฮะคนสวยทำอะไรคะ ฮะไงคะ เอาให้อุ้มเหรอ มีมันงั้นเธอมาถือกล้องต่อมาไอวาจะให้เราอุ้ม
มือเราถือไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม นี่เอามาสิเนี่ยเนี่ยฉันมี เรามีเรามีอ้าว
ขอบคุณ MamyPoko นะคะที่สนับสนุน
เออทิชชู่เปียก
ทิชชู่เปียกแต่เราไม่ใช่พรีเซนเตอร์ทิชชู่เปียกนะ
เออแต่ว่าเราใช้ แผ่นหนาแผ่นใหญ่แผ่นหนาเช็ดดีเชียว เอ้า เอ้า อุ้ย อุ้ยเกือบจะเกือบจะเป็น cancel แล้ว เสื้อสั่งที่ไหนคะรอก่อนนะคะเสื้อของมามีเองนะคะอันนี้ดีอันนี้หอม
วันนี้เสื้อของอะไร Happy Together ใช่ไหม
ไม่ใช่ Happy Everyday
<laughs> Happy Everyday Happy Everyday ทุกคน Happy Everyday
ใช่มีแต่ของผู้ใหญ่นะของเด็กไม่มี
ทำไมไม่ทำของเด็กด้วยเสื้อมีจำกัดไหมครับรอบนี้มีอยู่แล้วบ้านนี้ทำแบบเฉียม <laughs> กลัวรวยทำแบบกลัวรวย
ทำแบบแบ่งกันใส่เฉยๆ
เออ คิดว่าแบบสองสามร้อยตัว <laughs> ไม่เกิน
ร้อยเดียว
ร้อยตัวเหรอโห โหดมาก
ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นร้อยตัวประมาณสองสามร้อยตัวเป็นไปได้
อ่า
ร้อยตัวนี้ยังไม่รวมของพวกเรานะ
<laughs>
เขาบอกว่าไม่ต้องเปิดเลย บอกไปแค่แค่นี้ค่ะ
ไม่ใช่ก็คือหมดแล้วไง
อยากได้เสื้อผ้าพิกัดสองสาวใส่ ก็
ชุดชุดเมื่อวานเขาถามแต่แต่จำไม่ได้เลยบอกว่าเดี๋ยวไปดูให้ ของอะไรนะ ไม่ใช่เอมเมไอ้นั่นใช่ไหมคะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ยังไงอะเราอะ เออกลับบ้านไหมคะ
กลับบ้าน
โอ้วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับเราได้ Star Party นะอ่ะยังไม่ได้แจ้งเลย
ของพี่เขาที่เขาใส่ เค วัน ซี มีคนอยากได้เสื้อแบบ เค วัน ซี ด้วยนะแต่ให้เปลี่ยน text เป็นแบบอื่น
<laughs>
มัน I love teacher สิ หัวได้ไหม หัวดีแล้วเนาะ
อ่ะไปพูดดี
ครับ
อัญญาอัญญาพูดมั่ง bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye อัญญากลับก่อนค่ะพูดสิ ค่ะ อัญญาอัญญาไปแล้วนะคะ
อ่ะ
แต่ละนี่ กลับบ้านดีค่ะป้าปุ๊กป้าปุ๊กเป็นปัญญาอ่อนแล้วลูก
มาหัวเราะ มาหัวเราะว่ะ
ปุ๊กปัญญาอ่อนแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะเร็วกระเป๋า เร็วอัญญากลับบ้านกัน
มีตัวอย่างเสื้อไหมคะตัวอย่างเสื้อ นี่ไงที่เราใส่กันอยู่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆอ่ะ นี่อ่ะเสื้อเนี่ยเนี่ยจะมีนี่
เนี่ย Happy Everyday
Happy Everyday
สวยไหมคะเนี่ย
อันนี้เนี่ยสามคนเลยเธอ
สวยไหม
ออยรอก่อนสิออย
อ่า
เขาอยากเห็นแบบเสื้อ นี่เห็นไหมมีทั้งแต่ว่าไซส์เล็กเราไม่ขายเนาะ
ไม่มีมีแต่ของผู้ใหญ่ค่ะ
อยากได้เสื้อน้องๆบ้างเอฟไม่ทันสักรอบ แน่นอน เพราะว่าทำน้อย ไม่ใช่อะไร
น้อยแต่ทำดีนะ
ทำน้อย
ทำน้อยแต่ทำนะนะ
เออ
พี่ไปไปได้แล้ววะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเดินตามเลย
ไปข้างล่างไหมอ่าพี่น้องพี่
อ่ะไปละชาวประมง
ไปแล้ว ไอ้นี่เลยเหมือนอะไรนะ
ทำไมถึงเป็นชาวประมงอ๋อถึงชั่วโมง
ถือฉมวกเดินไปเดินมา เสื้ออ่ะให้ดูดีเทล เอาแม่สีมาใส่นะครับ
ถ้า เอฟ ล็อตนี้ไม่ทันก็เดี๋ยวรอล็อตหน้านะคะ
ยังมีรถหน้าเหรอ
มีอีกโอ้มีเรื่อยๆเลยทำแบบเป็นอาชีพ แต่ว่าทำน้อยๆอ่ะพี่ทีพี่ทีบอกสิพี่ทีพี่ทีว่าพี่ทีตัวหนักไหม
ไปเจอดักคะ
ทำไมถึงไม่หนักครับ
เพราะว่าเพราะว่าวิธีคิดว่าประตู
ฮะ
คิดว่าประตู
เพราะว่าพี่ทีคิดว่าไม่โต
บอกว่าพี่ทีคิดว่าพี่ทีตัวไม่หนักเพราะถ้าพี่ทีตัวหนักก็ต้องไม่มีใครอุ้มได้แล้ว โอ้ไม่คิดว่าคนอื่นก็พยายามอยู่
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวมาด้วยนะวันนี้ ต้องสั่งไงคะอยากได้มากเราคิดว่าวิธีการสั่งน่าจะเป็นคล้ายๆกันระบบดูดเหมือนเดิมนะ
ใช่
ใช่ไหมก็คงเป็นไลฟ์สักสักทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะประกาศ
เดี๋ยวจะประกาศเดี๋ยวจะประกาศก่อนล่วงหน้า
ใช่ เดี๋ยวให้เวลาในการเตรียมตัวสองวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยประกาศแล้วก็บอก
เดี๋ยวมามีจะประกาศในไอจีหมามีนะ
แอดเพน
คาเฟ่
<laughs>
แอดเพนแอดเพนอยู่เนี่ย แอดเพน
โอเคอ่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวไปก่อนแล้วครับส่วน เสื้อเสื้ออยากได้ก็รอติดตามทางเพจเนาะ
ไอจีหมามี
ไอ จี หมามี ไอ จี หมามี ไอ จี หมามีเพจหมามี เสื้อหมามีตังหมามี <laughs> อ่ะบ๊ายบายหน่อย
เป็นผู้หญิงก็ต้องทำงานนะไม่ใช่ว่าจะรอเงินสามีอย่างเดียวใช่ปะ
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะ
เนี่ยวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยวันเนี้ยเงินเดือนยังไม่ได้เลย
จริงด้วยเราก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ที่ร้านก็คุย
ทวงออกสื่อ
คุยกันแล้วไง
พี่เดือยอ่ะ
ผ่านตรงนี้เหนื่อย
ค่ะแล้วพี่เดือยแล้วพี่
เราให้ทำไงโอ้โหอ่ะโอเคงั้นน้องพีบอกทุกคนก่อนว่าพ่อๆต้องไปแล้วครับ
พ่อพ่อต้องไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
โอเค
น้องพี่อ่ะ
น้องพีขี่หลังใช่ไหมมา ได้